คงปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกคนบนโลกใบนี้ปรารถนาที่จะร่ำรวยกันทั้งนั้น เพราะว่าความร่ำรวยนำมาซึ่งคุณภาพชีวิตที่ดี จึงไม่แปลกที่ไม่ว่าเราจะหันไปทางไหน ก็มักที่จะเจอคนพร่ำพูดแต่เรื่องเงินเงินทองทอง แต่แล้วทำไมหลายคนส่วนมากถึงได้ยังไม่ร่ำรวยสักที นั่นก็เป็นเพราะว่าพวกเขาเอาแต่หมกมุ่นอยู่กับเงิน แทนที่จะนำใจนำจิตและสมองของเราไปหมกมุ่นกับเหตุที่ทำให้สร้างเงิน ทุกวันนี้หลายคนทำงานเพื่อเงิน ใช้เงินเป็นตัวตั้งเพื่อที่จะต้องไปทำงาน มันเลยกลายเป็นว่าพวกเราต่างก็เป็นทาสของเงิน ทั้งๆที่เงินมันเป็นแค่สิ่งที่เรานั้นใช้มัน เงินเป็นเหมือนพลังงานอย่างหนึ่ง และมันมักจะวิ่งเข้าหาผู้ที่มั่งคั่งเหมือนกับมันเท่านั้น ผู้มั่งคั่งโดยธรรมชาติแล้วก็จะมีความสุข ไม่มีผู้มั่งคั่งคนไหนรู้สึกขาด และหากว่าคุณอยากให้เงินวิ่งเข้าหาคุณก่อนอื่น คุณจะต้องสร้างเหตุ เมื่อมีเหตุแล้วผลก็ย่อมตามมา แน่นอนว่าความขยันหมั่นเพียรอาจจะทำให้คุณได้มาซึ่งเงินจำนวนหนึ่ง แต่มันดีกว่าไหมอะหากมันมีวิธีที่ง่ายกว่า และเรายังใช้พลังจากมันได้ไม่จำกัด เพื่อที่จะดึงดูดเงิน เพราะฉะนั้นเหตุที่คุณควรจะสร้างก็คือ ให้คุณสร้างความมั่งคั่งจากภายในก่อน เมื่อใดที่คุณรู้สึกว่ามีเหลือล้นได้ พลังแบบเดียวกันจะส่งกลับมาที่คุณ และหากว่าคุณกำลังโฟกัสไปที่ความยากลำบาก คุณก็จะได้มันมาอย่างยากลำบากเช่นกัน ทีนี้ให้คุณเลือกเอาว่าจะเอาแบบไหน มีความสุข ตังไหลเข้า หรือลำบากกว่าจะได้เงิน